บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์จงเข้มงวด กับตนเองและผ่อนปรนกับผู้อื่นอันนี้เป็นแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะทำให้ สังคมที่เราอยู่รอบข้างเนี่ยมีความสงบสุขมากยิ่งขึ้น มากกว่าการที่บางทีเราอาจจะไปเข้มงวดกับผู้อื่นมากเกินไปแล้วก็ผ่อนปรนกับตัวเองถามว่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของจิตวิทยาเราต้องทราบว่ามนุษย์เนี่ยมัน มีความลำเอียงเข้าข้างตัวเองเขาเรียกว่ามี bias กับตัวเองเขาบอกว่า ยกตัวอย่างนะที่ฝรั่งเขาพูดบอกว่า คนที่เลี้ยงสุนัขไว้ที่บ้านเนี่ยสมมติว่าบ้านติดกันสองหลังนะ เขาบอกว่า สุนัขบ้านตัวเองเห่าเนี่ยเสียงไม่ดัง แต่ สุนัขบ้านคนอื่นเห่าเนี่ยเสียงดังถามว่าทำไมเพราะว่ามนุษย์เนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาคนอื่นจะมาละเมิดตัวเขาเองแต่เวลาที่ตัวเองเนี่ย ไม่ทันที่จะระวังหรืออาจจะมีเหตุผลเข้าข้างตัวเองอย่างมากมายผมมีอีกตัวอย่างนึงก็คือ เวลาเราขับรถเนี่ย เขาเคยมีสถิตินะ สถิติที่ว่า ถ้าสมมติ จาก1ถึง10ถามตัวเรา หรือถามคนใช้รถบนถนนเนี่ยคิดว่าตัวเองขับรถอยู่ในระดับไหนระดับ1คือแย่ที่สุดระดับ10คือดีที่สุด เขาบอกว่าไปถามคนที่ใช้ท้องถนนเนี่ย คน จำนวนมาก จะบอกว่า จะให้คำตอบว่าตัวเขาเองเนี่ยขับรถอยู่ในระดับ7ระดับ8หรืออย่างต่ำเนี่ยคือมากกว่าครึ่งคือมากกว่า5ทั้งที่ในถนนทั่วไปเนี่ยมีคนขับรถมันต้องมีคนที่อยู่ระดับ1ระดับ2ใช่ไหมฮะแต่ถามว่าไอ้ครึ่งหลังตั้งแต่4จนทั้งถึง1เนี่ยไม่มีคนตอบแบบนั้น คำถามว่าทำไม ก็เพราะว่ามนุษย์มักที่จะเข้าข้างตัวเองคิดว่าตัวเองขับรถดีพอเวลาเราจะเลี้ยวกลับรถอ่ะ เรา เห็นคันที่มาจากอีกฝั่งหนึ่งเขาเปิดไฟมากระพริบมาหรือบีบแตรมาเราก็จะถามว่าเขาจะรีบไปไหนไม่ยอมให้ทางกันบ้างเลยแต่ถ้าเราเป็นฝั่งที่มาจากฝั่งนู้นแล้วก็คันอื่นเขาจะกลับรถกำลังจะกลับรถมาเนี่ยเราก็จะตีไฟเขาเหมือนกันแล้วก็บีบแตรกันแสดงว่ามนุษย์จะไบแอสเข้าข้างตัวเองแบบนี้เสมอซึ่งเรื่องแบบนี้ถ้ามันมีเยอะในสังคมมีมาตรฐานกับตัวเองผ่อนปรนกับคนอื่นเนี่ยเข้มงวดมากขึ้นมากขึ้นมันจะทำให้เกิดอะไรนะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันมากยิ่งขึ้นตัวอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบอย่างที่ดีที่สุดนะพูดถึงเรื่องของ เพศตรงข้ามครั้งหนึ่งซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยเห็นท่านนบีคุยกับสุภาพสตรีคนหนึ่ง ในที่มืดซึ่งคนนั้นก็คือภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช่ไหมฮะ ซอฮาบะห์สองท่านเนี่ยเดินมาเห็นท่านนบีกำลังคุยกับผู้หญิงใครก็ไม่รู้ซอฮาบะห์ยังไม่รู้นบีรู้ว่านี่เป็นภรรยาของท่าน แล้วซอฮาบะห์สองท่านนี้ก็รีบเดินเดินเร็วไปเขาไม่ได้คิดอะไรตอนแรกแต่นบีเรียกซอฮาบะห์สองท่านนั้นบอกว่าอาลารอสลิกูมาอย่ารีบไปไหนรีบไปไหนเนี่ยภรรยาของฉันเอง นะนบีกำลังทำอะไรฮะทำเป็นแบบอย่างว่า คนนี้ไม่ใช่ คนอื่นนะฉันไม่ได้คุยกับผู้หญิงอื่นนะท่านทั้งสองจะได้เข้าใจผิดเขาบอกว่าฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นท่านนบีบอกว่าชัยฏอนมันวิ่งอยู่ในเส้นเลือดมันอาจจะทำให้คนหนึ่งคิดได้อันนี้คือกรณีตัวท่านเองท่านเข้มงวดกับตัวเอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเข้มงวดคือเกรงว่าคนอื่นจะมองท่านในแบบที่ไม่ถูกต้องแต่มันมีอีกหะดีษบทหนึ่งที่หญิงที่ทำซีนา หญิงทำซีนานะ มายืนยันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันทำซีนานบีช่วยลงโทษฉันหน่อยเถอะนบีช่วยอะไรนะชำระบาปให้ฉันหน่อยเถอะนบีให้เหตุผลกับเธอบอกว่าใช่เหรอคงไม่ใช่มึง คงไม่ใช่ซินาอย่างที่ว่ามึงคงแค่กอดกันหรือเปล่าแค่จูบกันหรือเปล่าเห็นไหม เวลาเป็นคนอื่นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหาข้ออ้างให้แก่เขา หาทางออกให้แก่เขาอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมว่าแบบฉบับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกตัวอย่างสุดท้ายที่ฝากเอาไว้ในหะดีษในคลิปนี้นะก็คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดกิยามุลเลนเป็นประจำสม่ำเสมอตลอด แต่ว่าซอฮาบะห์บางคนที่เขาอาจจะอีหม่านยังไม่แข็งแรง มาบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันจะละหมาด5เวลา จะจ่ายซะกาต แล้วก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอื่นจากนี้ ฉันเนี่ยจะไม่ทำนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงอัฟละฮะอินซอดักคนนี้ประสบความสำเร็จแล้วถ้าเขาพูดจริง ทั้งที่ตัวท่านนบีเองทำความดีเหนือความดีหมายถึงว่านอกจากฟัรดูรุกลต่างๆแล้วท่านยังทำสิ่งอื่นๆเสริมอีกด้วยแต่กับคนอื่นท่านนบีไม่เข้มงวดแต่ท่านเข้มงวดกับตัวเองใครชอบเนื้อหาแบบนี้อยากจะฟังเพิ่มเติมพี่น้องพิมพ์มาว่าอยากจะฟังเพิ่มเติมอินชาอัลลอฮ์ผมจะหาเนื้อหาแบบนี้ถ้าพี่น้องชอบนะครับจะนำเสนอกับพี่น้องใครชอบช่วยพิมพ์ว่าอยากฟังเพิ่มเติมมาครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์